สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคมค่ะ คุณเบนเบอร์นันเก้ลูกพี่เก่าของคุณเจพาวและคุณเยนเลนคาดว่าการขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point วันพุธ จะเป็นครั้งสุดท้ายในวัฏจักรรอบนี้ของเฟด อดีตประธานสมัยวิกฤตการเงินโลกปี 2008 มองเงินเฟ้อสหรัฐชะลอต่อเนื่องสู่ระดับ 3% ถึง 3.5% ในระยะเวลา 6 เดือนข้างหน้า ได้อานิสงส์ส่วนหนึ่งค่ะจากค่าเช่าไม่ค่อยขึ้น และราคารถหดตัว อย่างไรก็ตามค่ะ คุณเบรนเก้เชื่อว่าเฟดอยากเห็น demand supply ในตลาดแรงงานสมดุลมากกว่านี้ ก่อนที่จะประกาศชัยชนะ โดยปัจจุบันค่ะอัตราส่วนตำแหน่งงานว่างต่อจำนวนผู้ว่างงานสูงถึง 1.6 เท่า ยังคงสะท้อนภาวะตึงตัว และเขาคาดว่าเศรษฐกิจใหญ่สุดของโลกน่าจะชะลอลงหรือถดถอยแค่เบาๆเท่านั้น เฟด ECB และ BOJ จะตัดสินใจนโยบายการเงินในสัปดาห์นี้ 2 แบงก์ใหญ่โลกตะวันตกเตรียมขึ้นดอกเบี้ยแทบจะแน่นอนแล้ว ส่วนธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจมีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่จะปรับจูนมาตรการ Yield Curve Control รอบสัปดาห์ล่าสุดมีพัฒนาการหลายอย่างบ่งชี้เงินเฟ้อสายพันธุ์ใหม่เริ่มก่อตัว นักกลยุทธ์KTAMหมายถึง Commodity Inflation อันเป็นผลจากการกลับมาปรับตัวขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ อาทิ น้ำมันดิบ โลหะพื้นฐาน โลหะมีค่า ตลอดจนสินค้าเกษตร ด้วยปัจจัยเฉพาะตัวแตกต่างกันไป ขณะทั้งตลาดกำลังได้รับลมหนุนจากแนวโน้มดอลลาร์อ่อนค่า เนื่องจากเฟดใกล้หยุดขึ้นดอกเบี้ย สวนทางกับเงินหยวนซึ่งน่าจะแข็งค่า เพราะจีนกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหญ่ เชิญชมคลิป Trader KP Talk วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ระวังเงินเฟ้อสายพันธุ์ใหม่เตรียมระบาดใหญ่ เรา Kick Off สัปดาห์สินค้าโภคภัณฑ์ด้วย KT Energy KT Mining และ KT PCS ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,529.25 จุด บวก 0.53% มูลค่าการซื้อขาย 51,702 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้นรับปัจจัยการเมืองหนุนหลังพรรคก้าวไกลส่งไม้ต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล ประกอบกับแรงหนุนจากกลุ่มแบงก์บางธนาคารที่งบไตรมาส 2 ออกมาดี และแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานหนุน ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 62,360 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.37% ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 34 บาท 42 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องจากช่วงเช้าตามทิศทางค่าเงินเยน ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ โดยแรงขายหุ้นที่เกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์ถ่วงตลาดลง หลังบริษัท TSMC ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลก เปิดเผยผลประกอบการที่อ่อนแอเกินคาด แต่แรงซื้อเก็งกำไรได้ช่วยลดช่วงติดลบในตลาด นิกิปิดไปที่ 1,304.25 จุด ลบ 0.57%ค่ะ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบเล็กน้อยค่ะ ขณะที่นักลงทุนจับตาการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากจีน รวมทั้งรอดูการเปิดเผยรายงานผลกำไรของภาคอุตสาหกรรมจีนประจำเดือนมิถุนายนในสัปดาห์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,167.74 จุด ลบ 0.06% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 10 ค่ะ โดยทำสถิติขาขึ้นยาวนานที่สุดในรอบเกือบ 6 ปี ดาวโจนส์ปิดที่ 35,227.69 จุด บวก 0.01% S&P 500 ปิดที่ 4,536.34 จุด บวก 0.03% และ NASDAQ ปิดที่ 14,032.81 จุด ลบ 0.22%ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนปรับตัวรับการรายงานผลประกอบการรอบใหม่ของบริษัทจดทะเบียน และจับตาการเลือกตั้งของสเปนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ CAC 40 ปิดที่ 7,432.77 จุด บวก 0.65% DAX ปิดที่ 16,177.22 จุด ลบ 0.17% และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ 7,663.73 จุด บวก 0.23%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์นี้ ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ บวกเพิ่มขึ้นมา 1.9%ปิดที่ 77 ดอลลาร์ 7 เซนต์ต่อบาร์เรล ด้วยสัญญาน้ำมันดิบสหรัฐและน้ำมันดิบโลกปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกัน ท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าปริมาณน้ำมันดิบในตลาดโลกจะตึงตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 1.8%ปิดที่ 81 ดอลลาร์ 7 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันตลาด ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมของเฟดในสัปดาห์นี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคม ลบ 0.22% ปิดที่ 1,966 ดอลลาร์ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ